พี่น้องนะโมนี่
ทิมเลย
สบายดีเด้อพี่น้องมัดสุขุสุคนยามแลง
สบายดีพี่น้อง ยังนำอยู่
นางหมกกะ หยอกกับใบบุญบ่
โชคชัย
บ่
นี่ได้
ยาหยัง เออยาดีเจ็บแอว เบิ่งใบบุญพี่น้องกับแม่จีด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทางนี้ก็สบายดี
เบิ่งใบบุญป้าเจ้า หมอนี่ค่ะ
จึงผ่อนนะผ่อนนะเหลืองลางเหลืองลางนะผ่อนผ่อนใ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 น เต้นจึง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 
ทางนี้มีแต่ให้
ออโต้ได้อสะ
มีแต่ให้ตึงจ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 ึง
ออโต้สปีดนี่
ไปนวดเด้อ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 
ไอเต้ละจัดการ
เราไปเช็ดนะ
ออโต้เอ้ย น่าเหนื่อย มาใกล้แท้พอกันเลย
จึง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 อ่ะจึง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 
ตกปลาตกอ่างปลาเด้อ
ตกแล้วได้ใบบุญ
ตกแล้ว
ใบบุญตก
ตกอ่างปลาเนี่ย
ใบบุญตกมา
ตื้อเด้อเนาะดื้อบ่อยาก
เพราะว่าเพื่อนมันกว้างในที่ทางที่เพื่อนแล่นลิ้นพี่น้อง
มันพลาดมันเข้าไปในผม
จับปลา
มันละพลาดลงเลย
เออ
จะมีน้ำเนาะ เออ มันยากอยู่ได้เลยยากอยู่ได้
โชคไส้กาท้ากันนอนตื่น ตื่นพร้อมกันเลย ออโต้ก็ตื่นพี่น้องเลย
มา มาหมอนี่ตื่นแล้ว มา
รถใหญ่ช่วย
ไปในน้ำ
อ๋อ
เงียบเลยมันจังมันแค่ยาได้
เออ ตอนที่เจ้าบ่มาเงียบเงากับเงา
มันได้เสียงมัน
เออเสียงวุ่นๆบาดนี่
เออ เออ
เสียงวุ่นๆอ่ะเสียงวุ่นๆเนี่ย
เต้นเดี๋ยว
เสียง
เต้นเต้นเต้น
อ่ะเต้นเต้นเต้น
ตึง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 มันบอกเซ็กเฉมันบอกจือตึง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  บ่มักเซ็กเฉเอาไปได้เจาะตึงตึงตึง เปิดเพลงเขาวางเต้น
ออโต้
ฮะ
นะโมยืดห่างเนาะนะโม
น้ำมันเดินทาง
นอนกันใหญ่ขึ้นเลย ขึ้น
ประมาณเดือนเลย
นางตุ้ยกับจอยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ลูกพี่น้องเอ้ย
เพื่อนมันตุ้ยตอนใดตอนจอย
บ่ตอนนั้นก็คือว่าใครคนนี้ได้ตุ้ยเอ้ย
ตอนได้พวกไอ้น้ำหนักถึง46
อ่า
เดี๋ยวนี้เหลือ40เดี๋ยวนี้
6 เหลือ 6 เนาะ
เหลือ 40 ลง 6 โล นั่นแหละ ยังว่าตอนน่ะ
เป็นได กินไปหลายบ่ หรือใด
มันบ่อยาก
บ่อยาก
เมื่อยแล้วอะ
บ่อยากเนาะ
คือผู้รู้นี่แหละ มันมีแต่ฮาก มีแต่น้ำแบบแพ้อยู่ตลอด บ่ได้กิน
มีแต่แพ้เนาะ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเนาะ บ่เฮ็ด
มาพี้มา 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 โอ้ย หนัก
เหยียบขี้ไก่ได้ฮะลูก อันนโมเอ้ย
เบิ่งพี่น้อง ใบบุญ ใบบุญเอ้ย ล่า ใบบุญ ใบบุญ จึง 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 นั่น จึง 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 ใบบุญกับพี่น้อง ไป บัดนี้เข้าไปเบิ่งทางหลังพี่น้องเอ้ย ทางหลัง โอ้ แม่จีดก็ออกมาอยู่ทางหลังพี่น้อง มาเบิ่งทางหลังบ้าน เบิ่งทางหลังบ้านไอ้หน้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียก
สบายดีพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว
ไปเถอะ อยู่เฮือนบ้าน
เอ้ เตาเฮาแล้วก็ติดกะโหลให้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ไปหลัก
ไปหลัก 26 ก็มาได้ ขี่รถมากินนี่
มาหรือบ่
ให้ไข่มุกอุ้มออโต้พี่น้อง อุ้มได้บ่วะ ได้พี่น้อง ไอ้กะหน้าเฮา เอ้า เด้ อ้ายเพิ่นติดกะโหลแล้วเด้อพี่น้อง
เดือน 3
นี่กะโหลสิเป็นอันเดียวกันหั่นแหละกับเบอร์อ้นเนาะเพียงเนาะ อันเดียวกัน โอ้ย เขาละกินตั้งเท่าไรโตแหละ <laughs> บ่ได้กินได้ได เอาเมื่ออัน มื้อนั้นก็อ้นก็จงให้
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
อ้าว ยังว่าแล้วเวียกนี่แล้วสิ่งแล้วหยังนี่ก็สิให้โตหนึ่งนั่นเลย เฮาเป็นตอนจะเป็นน้ำ แม่นละวะ
ตึง เออ ตึง ตึง ตึง
ฮะ
ตึง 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 ไอ้บุญ ล่า
เพิ่นเบิ่งลุงหน้าเพิ่น
ตึง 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 ตึง
ใบบุญเอ้ย
ใช่เอ้ย ใช่เอ้ย ใช่ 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 ใช่
นั่งเบิ่ง โอ้ นั่งเบิ่งคักเท่าไดพี่น้องเอ้ย นะโมกับใบบุญนะกะ โอ้
ผู้นี้บ่
เออ ผู้นี้แหละ ลูกนางกุ้งนะ ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายนี่ ผู้นี้ก็แม่นนี่
แม่น
ผู้นี้ใบบุญนะ ผู้ชายนะ โชคชัย
เออ
ເອີ ກວ້າງຂວາງເລີຍ.
ມາບັດນີ້ແຫຼະ ຖົມດິນລະກວ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວ້າງຂວາງກະເຕີດຖົມເລີຍ. ຂອບມົກຂອບໃຈນຳ FC ນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ຊິຊ່ອຍຊິຊູເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າ ຂໍໃຫ້ຕິດຕາມນຳສູ່ ໃຫ້ລູກສະບາຍກວ້າງ ແລ້ວກໍມີ ແລ້ວກໍດີໃຈນຳລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວໂຕນີ້ແລ້ວກະຊິເອົາດິນມາເຂົ້າຄອກໄກ່ແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າຄອກໄກ່ມັນຊິເປັນໜອງ.
ເອີ ເປັນໜອງນະມັນ.
ເອີ ແລ້ວໂຕນີ້ກ່ອນ ແລ້ວໂຕນີ້ແລ້ວກໍຊິເອົາດິນມາເຂົ້ານີ້ບັດນີ້.
ບຸນສອງຫຼານເຈົ້າ.
ເອີ ສອງໃບບຸນ.
ຟ້ອນດູລະ ຕຶງ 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 ອີຫຼ້າສຳຫຼວດລະ.
ສຳຫຼວດ
ສຳຫຼວດ ຕຶງ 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 ຕຶງ.
ບຸນເອີຍ ເອີຍ ບຸງເອີຍ ອາວັງບຸງເອີຍ. ໄດ້ໃສ່ຄຳອີກບໍ່ນີ້ຫະ? ປ້າ ຕ້ອງແມ່ເຖົ້າຊື້ຄຳໃຫ້ໃສ່ບໍ່ນີ້ຫະ? ຄືດຳ <laughs> ບໍ່ແມ່ ຄຳເຈົ້າຄືດຳແທ້ ໃຫ້ຫຼານໃສ່ນີ້. ປ້າ ແລ່ນເລີຍນະໂມກະ ເອີວ່ະ.
ຄັກບໍ່ລະ ມາບັດນີ້ລະຄັກ.
ຍິນ ຍິນວ່ະ <laughs> ນະໂມ.
ຂີ້ດິນຊາຍບໍ່ໄປເສຍເລີຍລະ ຢູ່ຫັ້ນລະ.
ຍິນ ຍິນວ່ະ.
ຄັກແລ້ວ ຄັນເຫັນແບບນີ້ລະມັກ.
ເອີ ໄດ້ຫຼິ້ນກອງຂີ້ຊາຍ. ເອົາ ເຊັດ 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 ເຊັດ.
ອຸ້ຍ ເຊັດພີ່ ກິນໄດ້ອາບນ້ຳອີກ ໂຕສອງເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້.
ແຕ່ມາຮອດເຮືອນນີ້ສອງເທື່ອແລ້ວບໍ່?
ເອີ
ສາມເທື່ອມື້ແລງ.
ບໍ່ທັນ ຕົກນ້ຳປອງລົງປາ ຈຶ່ງ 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 ອັນນັ້ນ ນັ້ນ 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 ຈຶ່ງ ຈຶ່ງ ໄວ້ ໄວ້. ຈັ່ງໃດນີ້ ໂຊກໄຊໃຫຍ່ນີ້ ອໍໂຕ້ໃຫຍ່ນີ້ ເກືອບເຂົ້າກັນເລີຍ ພໍດີສາມສີ່ຂາຄຽງ.
ເອີ ສີ່ຂາ ທາງນີ້ກໍຊິໃຫຍ່ແດ່ ທາງນີ້ ເຜື່ອທາງນີ້ຊິຮອດປີ ທາງນີ້ກໍໂຢ 2 ປີປາຍ 2 ປີປາຍ.
ນັ້ນລະ ໂອ້ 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 ຖືກນ້ອງລູກ ລົດນະ.
ອຸ້ມລູກໃຜລູກມັນ.
ອຸ້ມລູກໃຜລູກມັນ.
ມັນກໍອຸ້ມ
ຂີ້ເຫຼັກໃຫຍ່ໆ ຄືອ່ອມຂີ້ເຫຼັກ ຄິດພໍຫຼາຍມື້ຢາກກິນເດ້.
ອ້ອມ ອ້ອມລະ.
ເອີ ໄປຢູ່ພຸ້ນໄປກິນເຫຼັກຂີ້ຫຼັກ ເປັນໜໍ່ໄມ້ກໍກິນໜໍ່ໄມ້ຖົງ.
ເອີ ເຮົາລືມບອກເຈົ້າ ໜໍ່ໄມ້ຖົງລົງມາ.
ເອີ
ເຮົາລືມບອກແມ່.
ໂອ້ຍ ທີ່ວ່າລືມ ຂ້ອຍກໍຍັງລືມຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ ຈັ່ງວ່ານີ້ກໍ
ລືມຊະ.
ລົງເຮືອນລືມຜ້າລືມແພຕະພຶດເດ້.
ລືມຮອດແປ້ງຖູແຂ້ວ
ລືມຮອດແປ້ງຖູແຂ້ວ.
ເອີ ໂຊກໄຊນີ້ຂາວແທ້ໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາວໆ ຕົວຈິງເພິ່ນນະ ຂາວກວ່າທ້າວອັນນີ້ອີກໄດ໋ນີ້ຫາ ທ້າວນີ້ຢາກດຳ ທ້າວອັນນີ້ນະ. ເອີ ເພິ່ນຢາກດຳໄດ໋ ອໍໂຕ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢາກຂາວໄດ໋.
ໄດ້ແນ່ແມ່ ມັນກໍດຳນະແມ່ ມັນດຳ.
ພໍ່ມັນກໍດຳໄດ໋ ພໍ່ຄົນສອງສີວ່າຊັ້ນຊະ.
ພໍ່ມັນກໍບໍ່ຢາກ ນະໂມຊິບໍ່ແມ່ນດຳ ກະປິຫວຽດ.
<laughs>
ເມື່ອມັນຫາດແຮງ ເມື່ອເຫັນມື້ທຳອິດເປົ່າແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ຫົວງອນກອກໆ ເດັກບັກເດັກໃຫຍ່ມາແລ້ວ ເປັນໄມໄທສັນແລ້ວ ຊົກມວຍເດີລູກເດີ.
ບໍ່?
ຊົກມວຍ ເອົາຫຼຽນມາໃຫ້ແມ່ເດີ ເອົາຫຼຽນມາໃຫ້ແມ່ອ້ນເດີ.
ຕອນນີ້ຊິເອົາຫຼຽນເອົາເລືອດ
ເອົາຫຼຽນຄຳມາໃຫ້ແມ່ເດີ ເອົາໂຕ້ເດີ.
ເບິ່ງໜ້າອີຕຸ້ຍ
ໄທສັນໜ້ອຍເດີ.
ຜູ້ນີ້ຫົວຈາກອັນນັ້ນແບນໆ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ນີ້ພັດຫົວແບບ ຈັກຫົວແບບໃດ?
ຫົວງອນງອກ
ຫົວງອກ
ຫົວງອນງອກບໍ່ລະ ຫົວງອນງອກບໍ່ລະ. ສ່ຳກະລື່ນຮອດນ້ອງລະໂຕໃຫຍ່ ເກີດນຳຫຼັງນ້ອງໃຜ
ລີນຫັ້ນນະ
ກະໂຕຫັ້ນຍັນ ຜູ້ນີ້ຫາເກີດກ່ອນ ໂຊກໄຊເກີດກ່ອນໄດ້ເດືອນປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍນີ້ເກີດນຳຫຼັງ.
ເອີ ກູລົດຫາກັບສະຫຼັງເຫັນຜ້າຜູກແຂນບັກອ້າຍ.
ອ່ະ ຄື
ອັນນັ້ນຕົບ ອັນນັ້ນຜ້າຜູກແຂນໂຕນັ້ນຫຼຸດ ບໍ່ເຫັນແລ້ວນະເນາະ ໝູເຫຍຍາມໃດບັດນີ້.
ຜ້າຜູກແຂນຫຍັງແມ່?
ຍັນອາຈານເອົາໃຫ້ກັນຜີນະ ເຫຍແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ຄູ່ຄົນໃນເຮືອນນະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ໝົດ. ບໍ່ ເຈົ້າເກດນະ ເອົາພໍ່ເຈົ້າກໍໃສ່ເດີ ພໍ່ກໍເພິ່ນເອົາໃຫ້ ຍັນກັນ ກັນຄົນເຮັດຄົນລອງ ກັນຜີປອບຜີໂພງກັນໝົດ. ມຶງອ້າຍນີ້ເພິ່ນກໍໃຫ້ນີ້ ຈັກໄປເຫຍໃສນີ້ ບໍ່ເຫັນແລ້ວນີ້ ຫາກໍເຫັນນີ້ ມັດແຂນ
ບໍ່ເຫັນ ແມ່ນ
ແມ່ນ ອັນນີ້ນະ ຜ້າຜູກແຂນລາລາ
ເບິ່ງໃບບຸນກະຫຼິ້ນກັບນາໂມພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງ.
ກໍມີຫາ ໃບບຸນເຮົາກໍໄດ້.
ເອົາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ໂອ້ຍ.